อยากได้หรือไม่อยากได้ อยากได้ครับแต่จะให้ไปรับแจกจากช่องอิสระไม่ได้ครับ
อวดให้ดูเลย
จะไปแย่ง FC ไม่งั้นผมแย่งจากอาเจ้นะ ผมจะแย่งจากอาเจ้นะ
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
อยากได้นะคะอยาก
เอาละเว้ยเฮ้ย
ผมจะแย่งจากอาเจ้นะ
ได้
เอาละเว้ยเฮ้ย
ไปที่ช่องอิสระนะคะ วันที่16นะคะ
พี่ช่างแม่ง
ป๋าขา
ป๋าช่างแม่ง
โอ้ย
ป๋าขา
เดี๋ยวไว้ให้ชิดคนเดียวยังไงครับ ครับ
เออเอาไม่เอา
ครับ ป๋า
เอาไม่เอา
ถ้าป๋า
ครับพี่ธีรพร
คือป๋าให้50คือคนดูช่องเขาไม่ถึง 50 เลยนะ
ป๋านี่สวยไหม
คนดูช่องเขาไม่ถึง50 ถ้าป๋าจะแจก
อืม
เหยียดเข้าไป
มาแจกช่องชิดนี่
เหยียดเข้าไปหยามเข้าไป
ป๋าจะแจกกี่คนแจกเป็นพันก็ได้ป๋า
อย่าลืมนะ
ป๋าบอกแค่นี้กูก็จะจนแล้ว
อย่าลืมนะป๋าเขาเชียร์มวยรอง
อ๋ อเข้าใจ
อย่าลืมนะ
ป๋านะเข้าใจป๋านะว่าคือป๋าจะได้ไม่ต้องเสียเยอะ
พี่กรณ์อิสระเผื่อด้วย
เพราะว่าถึงเอาไป50อย่างเงี้ยคนดูก็ไม่ถึง50
มีช่องทางเด็ดพี่เสือหาว
ช่องนี้ไม่เก่งช่องไม่เก่ง
เอาละเว้ย อย่าคิดว่าอยู่หลังกล้องนะ
นี่
อย่าคิดว่าอยู่หลังกล้องแล้วจะรอดนะ
ใครอยากรู้ช่องไหนมาช่องนี้นะคะ
หูดับแล้วแอคทีฟเลย
อันนี้นะคะฝาช่างแม่งแจกฝาช่างแม่งแจกนี้เอามาโชว์ให้ดู
นะเพราะตื่นเช้านะ FC นะเมื่อเช้าตื่นตี 5นะฮะก็เลยหาวนะ
ป๋าจะให้ไม่ให้ ป๋าจะให้ไม่ให้
นั่งหาวอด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 นะฮะ
ว่ามันขโมยนี่ไป
ป๋าจะให้ไม่ให้ โอเคป๋าไม่ต้องส่งให้ผมแล้วนะครับ
ฝาส่งให้นิด
ผมได้
ขอบคุณ
ไหมคะ
ส่งให้พี่นิดใหม่นะครับผมได้เรียบร้อยนะครับผมนะ
คุณ ชนาภาครับผมนะพี่แดงกดให้ทุกช่องเลยนะครับ
จริงๆไม่ลอก
ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะครับผมนะ
ขอบคุณคุณอำนวยนะครับผมขอบคุณคุณ
สวยอยู่เลยเห็นไหม
นี่ครับป๋าช่างแม่งครับผม
นานานะฮะ ขอบคุณคุณบัญญัติครับผมนะขอบคุณครับคุณต้นนะครับ
จะมาเทียบความดำความขาวอะไรเนี่ย
ขอบคุณคุณไวโก้นะฮะขอบคุณคุณสมบูรณ์ครับผมขอบคุณครับ
คนเขาทำงานตากแดด
ทำงานบ้างเลย
ป๋าเดี๋ยวส่งให้อาเจผมใหม่นะ
พี่เสือเอาเทป ปิดปากพี่ชิดทีหูจะแตก
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับป๋าเดี๋ยวส่งให้เจใหม่นะครับ
เด็กคอนทมบอกหูจะแตก
ออนปากเอา
ครับขอบคุณป๋ามาก เห็นไหมส่งหัวใจฝรั่งมาแล้ว
กัดงาม
ขอบคุณมากครับ ผมได้นะครับป๋าไม่ต้องให้ผมแล้วนะ
นะดูช่องพี่เสือเนี่ยคุ้มมากนะฮะ
เดี๋ยวส่งให้อาเจใหม่นะครับผม
ได้มา
ไม่ได้ที่
เอาคือ
นี่บอกป๋าแล้วเดี๋ยวป๋าส่งให้คืนโอ้โห
ป๋า มันขโมยนี้ไปแล้วดูดิ
ขโมยอะไรคนเห็นตั้ง 200-300 คน
ชิด เดี๋ยวจะมีเพชรประดับรอบ
เดี๋ยวจะถามว่า
สวัสดีครับ
เอามีเพชรประดับ
เดี๋ยวจะถามว่าเราเจอกันปีที่แล้วอีกเดือนที่แล้วยังเจอกันอยู่เลย
ผมไม่เอา เจนิส12ครับ
ก็ลืมเนาะ
เอาพี่ดำรงสวัสดีครับ
น้องลูก
ชิดเดี๋ยวมีประดับเพชร
เจอกันที่วัด
ไม่เป็นไรผมจะเอานี่ผมไม่เอาประดับเพชร
ที่ไหนเดือนที่แล้วยังเจออยู่นี่
ดูมันดิถ่ายก่อน
น้องไม่ได้ น้อง
ได้แล้วครับ
เผื่อพี่
โอเค
ผม
น้องไม่มารับเพชรเหมือน
โอเค
เพราะว่าจอง
กันชิด
โอ้ก็ใช่ไงก็แค่ให้น้องไม่ได้เหรอเจ๊
2 คืนไปแล้วครับพี่ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ไม่ได้
น่ะเห็นไหมป๋าดูความแบบ
อ้าวน้องมิยูกิหายไปไหนแล้วนี่อยู่นี่
เอามา
ดูดิตอนนั้นบอกว่ารักน้องรักนุ่งนะครับผม
นี่มิยูกิอยู่นี่ครับ
นะแค่นี้กำไรแค่นี้ให้น้องไม่ได้น่ะป๋าคิดดู
เราจะถ่ายของพี่ๆทำไมผมมีช็อตเด็ดมาก
ขอบคุณคุณพนมวันนะครับผมคุณกนกสิรินะฮะ
ป๋าคิดดูป๋าเดี๋ยวส่งให้เจ๊ใหม่นะ ผมเบาๆนี่ป๋านะ
ขอบคุณคุณริวจิครับผม
ดูสายตาอ้อนวอนป๋าเขาดิ
คุณพิมพ์จันทร์กดให้แล้วจ้านะครับขอบคุณนะครับ คุณเด็กคอนถมคุณปริศนานะคุณน้อยนะ
ไม่เอาดิ น้องได้แล้วโอ้อาเจ้ให้น้องเถอะนะ
คุณประนอมคุณโสภาเหรียญประดับนะคุณสมจิต
มวยถูกคู่แล้วเอา
คุณป้าทีทีเอนะครับ
เดี๋ยว จะ
เอา
ขอบคุณนะครับผม
แฉเรื่องไอ้ชีส ใครอยากรู้กดหนึ่งมา
FC บอกว่าต่อยกันเลย
ใครอยากรู้กดหนึ่งมาทุกช่องเลยค่ะ
คุณแดงลุงพลสู้ๆนะคุณพิมพ์จันทร์วันนี้ขอให้ได้รับ
เจ้นะอาเจ้รักน้องนะ
นะได้ฟังแต่สิ่งดีๆนะโชคดีทุกคนขอบคุณครับ
อาเจ้รักน้องนะน้องให้คืนแล้วนะป๋าผมให้คืนนะ ป๋า ป๋าเอามา
กดให้ครับรับชมจากตราดพี่แดงอยู่จังหวัดตราดนะจำได้ครับผม
เอา อาเจ๊ทำน้องนะอาเจ๊อย่าทำน้องนะ
ขอบคุณคุณสมจิตนะฮะขอบคุณทุก
อาเจ๊นะ
วันนั้นน่ะ
ท่านนะครับ
อย่าอาเจ๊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 ใจเย็นๆ
วัน
ดูทุกช่องพร้อมกดไลค์ให้ติดตามทุกช่องนะ
นะอาเจ๊นะอาเจ๊ น้องน้องน้องจะไปช่วยดันช่องอาเจ๊นะ
ขอบคุณครับผมสงสารช่อง
ช่องเจไม่เคยดัน
เจ๊นะ
ชัยชาแนล
ใช่ดิ เจอายุเลข4 เข้าไปแล้วนี่
อะไรนะ
เจ๊นะ
พี่ชิด
ชัยชาแนลโดนระงับ
พี่ชิดต้องพาพี่อิสระไปดันครับ
จ่ายเงินอ๋อ
เจ๊เบานะเจ๊นะ เจ๊เบานะเจ๊
พี่เสือยังไม่ทราบเรื่องนี้เหมือนกันครับ
วันนั้น ใครอยากรู้ตามไปที่ช่องคุณอิสระเดี๋ยวดิเล่าให้ฟัง
คลิปมาดามถามหาเพื่อนครับปล่อยไปใหม่ก่อนเหรอครับมาดาม
สวัสดีนะโยงสวัสดีครับ
ครับน้องพยาชิ ไม่เป็นไรครับเราต้องเอาใจเจ้ไว้ก่อน ความลับเยอะ เจ้ความลับเยอะ เจ้หลังไมค์มาทันมาเจ้อย่าทำอย่างนั้นกับน้องกับนุ้งนะเจ้นะ
ไลน์นะคะดีไลน์ NOONID 3803ค่ะ
เอาพวกเจ้ารักใครคลิปก่อนจี
แบ็กเมย์
ฮะ
อ่ะหมดแล้วเหรอ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ปัดโต
ขอขอบคุณนะครับผม ขออนุญาตลง ขออนุญาตขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ
หลักฐาน
19 19เครื่องโทรศัพท์ไทยข่อยอยู่นี่พอวออยู่ ชิดมาดามถามหาบอกว่าชิดคิดฮอดไอ้ยะเอาสั่นว่า ปล่อยมาดามเข้าไปก่อน ปล่อยให้มาดามไปเคลียร์เรื่องของมาดามก่อนนะ ป้าส่งให้ผมนะไม่ต้องผมไม่ได้แย่งอาเจ้นะป๋านะ อาเจ้มีความลับเดี๋ยวอาเจ้แฉ เก็บค่าตัวเลยชิดกัน